มาพี่น้องตำข้าวปุ้นตำขนมจีนน่ะนะ จากกระทอดปลาทูกรอบๆค่ะพี่น้อง มาจ้ะมา เสียงเพลงสิมาหอดนี่บ่น้อ เสียงเครื่องบิน หอมค่ะพี่น้องหอม หอมอุยหุย อ่ะเธอกินบ่ได้เด้อดี เธอกินบ่ได้เด้อดีเอ้ย อ่ะพี่น้อง อ่ะ ผัก ผักพี่น้อง ตระกูลผัก เดี๋ยวยับนี่ก่อนแป๊บนึงเลย มาค่ะพี่น้อง ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นข้าวปาด ใบบักม่วง ใบผักติ้ว อ่ะปลาทูเอาลงไปก่อนหนึ่งโต มันจะบ่ เสียหาเฮากินบ่เบิดเนาะ พี่น้องใบบักม่วงได้นี่ ใบบักม่วง ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องที่เคารพรัก ปลาทู แซ่บ นี่ ผักหูเสือ สิกินหยังก็สิกินน้ำ ลูกที่รักนี่ก็ได้ ไปเข้าห้องพุ่น ใบม่วง ยอดม่วง ยอดมะม่วงนี่แหละจ้ะ ก็ยอดผักติ้ว เข้าห้องเลยแม่เปิดแอร์ให้แล้วไปเข้าห้องเลยแม่เปิดแอร์ให้แล้ว แม่เปิดแอร์ให้แล้ว เข้าห้องเลย ผักติ้ว ปลาทูทอดกรอบๆ ใบบักม่วงได้พี่น้องใบบักม่วง ข้างนอกกับพวกข้างนอก เอาเข่าจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเจ็บท้อง นี่พี่น้องเอาเข่าซ้ำนี่ บ่เอาหลาย เป็นคนมากินกับค่ะพี่น้อง มากินกับก็มากินผักอุ๊บอุ้ยเอาอย่าไปก่อน ข้าวเหนียวห่อนๆเอ้ยบ่แม่นข้าวเจ้าห่อนๆ ไป คุณน่ะ ปลาทู หน้างอคอหัก พี่น้อง แซ่บจ้ะ เพลงดังเข้าไปพุ้นบ่พี่น้อง อุ้ย คือเผ็ดแท้ กลับข้างก่อนปะทู มื้อเช้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่อีกสองเบิ้ลละเพิ่น เพิ่นซดน้ำ น้ำมันจะมีแฮงนะคะพี่น้อง โอ้ย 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 เอาข้าวใส่น้ำ พี่น้อง คำตาตีตาสวด เสียงหน้าร้าน แซ่บพี่น้อง คักพี่น้อง ตำข้าวปุ้น เส้นสดเพิ่นว่า เว้านำเพิ่นเด้อจ้ะ ใบหูเสือ กินดีค่ะ ลืมรองท้องด้วยข้าวจ้ะจ้ะ ซ่องมันเนี่ย ใช่อยู่ซะ ปลาแดก ปลาแดก ปลาโถ มื้อนี้กินเด้อ มื้อนี้กินดิบเด้อ ปาดทีเด้อ กินแค่นี้ล่ะข้าว พี่น้องถาด ในเอฟ โอ้ย เทิงว่าเผ็ด เทิงว่าแซ่บ ปาดทีเดียวพี่น้อง ใบบักม่วง มันแก่พี่น้อง มันแก่ บ่ได้ตำเบิดเด้พี่น้อง ตำเคิ่งเดียว บ่ได้ตำเบิดเด้ ตำครึ่งเดียว เป็นจั่งใดน้อ อะไรนี่ เสียงเข้าบ่น้อ หยุมใส่หั่นโลดเธอ แล้วแต่พวกเธอโลด ข้างนอก เผ็ดหอมกับเผ็ด อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว ว้าย ลืมใส่ถั่วขั่ว เนาะ ลืมใส่บักถั่วขั่วเจ้าของ เช็ดมือก่อนมันสิเหม็น ขั่วเขา ไอ้ถั่วใส่อันนั้นนะ ขั่วถั่วใส่ไอ้ก๋วยเตี๋ยว เอาดิ โอ้ย บ่ดับเลย ว้าย ร่วงแล้ว โอ้ย ร่วงละ ร่วงละ ร่วงแล้วบัดนี้ ร่วงซ้ำ น้องคนเนาะ โอ้ย ร่วงซ้ำ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เหนียวเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง ไปก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากคลิปแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อยากให้กินหยังก็เม้นมาเด้อจ้า